ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ mimithetarot ค่ะ และคลิปนี้นะคะก็เป็นดวงความรักค่ะของชาวราศีมังกรนะคะ ประจำวันที่ 16-31 พฤษภาคมนี้ค่ะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ เราได้แบ่งเป็นแบบตะวันตก สามารถเลือกดูได้นะคะ ทั้งแบบลัคนาและราศีเลยค่ะ ในรายละเอียดคลิปนี้นะคะ จะเป็นของคนที่พลังงานตรงกันค่ะ แล้วก็จะมีเรื่องราวของทั้งคนโสดและคนมีคู่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ว่าความรักของคนโสดนะคะ ในช่วง 15 วันนี้จะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ขอเช็คพลังงานในอดีตกันก่อนนะคะว่าที่ผ่านมาค่ะ ชาวราศีมังกรพบเจออะไรกันมาบ้าง สำหรับความรักที่ผ่านมานะคะ ดูเหมือนว่าชาวราศีมังกรนะคะ พยายามที่จะเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ใช้ชีวิตให้มันสนุกนะคะ แต่ดูเหมือนว่าลึกๆแล้วเราก็ยังรู้สึกว่าเหงาหรือว่าเศร้านะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องราวความรักอะค่ะ มันยังไม่ได้เติมเต็มนะคะ หรือว่าคุณอยากที่จะมอบความรักให้กับใครสักคนนะคะ บางคนยังรอคอยอะไรเก่าๆในอดีตกันอยู่นะคะ หรือว่าอยากจะมีอนาคตร่วมกันกับคนที่เราหมายปองไว้อะค่ะ เรามาดูกันบ้างนะคะว่าแล้วพลังงานในปัจจุบันเป็นยังไงกันบ้างดูเหมือนว่าคนที่คุณกำลังสนใจอะค่ะ เขาก็สนใจเราอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้มีการ action หรือว่าไม่ได้มีการพูดคุยกันเท่านั้นเองอะค่ะ ดูเหมือนว่าตัวเขาเองจะรู้สึกว่ายังไม่พร้อมนะคะที่จะมีใครหรือว่ามีความรักที่มั่นคงอะค่ะ ดูเหมือนว่ายังรักสนุกอยู่ ยังอยากจะเที่ยวเล่นอยู่อะไรแบบนี้ค่ะ มันก็เลยทำให้เขายังไม่กล้าที่จะเข้ามาเริ่มต้นกับเรานะคะ ขอดูความรักใน 15 วันนี้กันบ้างค่ะว่าจะเป็นยังไง ดูเหมือนว่าจะมีอะไรบางอย่างมาให้เราตัดสินใจนะคะในความรัก 15 วันนี้อะค่ะ ตัวชาวราศีมังกรเองอะค่ะค่อนข้างที่จะเหมือนใช้ ทฤษฎีนะคะมาแบบกำหนดชีวิตรักของตัวเองนะคะ แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันไม่สบายใจ ทำแล้วมันไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง มันไม่ได้ทำให้เรามีความสุขอะค่ะ แค่ทำตามทฤษฎีไป แต่ว่า รู้สึกว่ามันไม่ได้เติมเต็มหัวใจเลยอะไรแบบนี้นะคะ บางทีตัวคุณเองอะค่ะอาจจะมีการตัดสินใจค่ะที่จะ เลือกทำตามสัญชาตตัวเองหรือสัญชาตญาณของตัวเองหรือเปล่าหรือว่าจะทำ ตามทฤษฎีจะทำตามที่คนบอกดีอะค่ะเหมือนคุณกำลังจะตัดสินใจในเรื่องเหล่านี้อยู่นะคะ มาดูกันค่ะว่าแล้วใน15วันนี้อะค่ะไพ่อยากจะบอกอะไรคุณบ้างไหมนะคะเกี่ยวกับความรักค่ะ เหมือนว่าชาวราศีมังกรนะคะพยายามหนักมากนะคะที่จะทำให้ตัวเองดูดีขึ้นมาหรือว่าทำให้ตัวเองเป็นคนที่รู้สึกว่าเราคู่ควรกับคนคนนี้หรือว่าเราคู่ควรกับสิ่งนี้นะคะเหมือนคุณพยายามที่จะพัฒนาตัวเองอะค่ะให้เราเหมาะสมแล้วก็คู่ควรกับอะไรบางอย่างอยู่ค่ะ ไพ่อยากบอกอะไรไหมคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะก็คือว่าจริงๆแล้วเราไม่ต้องพยายามอะไรขนาดนั้นก็ได้นะคะเพราะว่าจริงๆชาวราศีมังกรน่ะค่ะก็เป็นคนที่คู่ควรอยู่แล้ว เป็นคนที่เหมาะสมที่จะมีความรักที่ดีอยู่แล้วอะค่ะ ถ้าอะไรที่ไม่ได้เป็นตัวของตัวเองอะไรที่ทำให้เราไม่ได้มีความสุขก็ไม่จำเป็นต้องฝืนใจทำก็ได้ค่ะเขาอยากให้เราเป็นตัวของตัวเองแล้วก็ทำสิ่งที่เรามีความสุขนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรบ้างคะ ดูเหมือนว่าสำหรับบางคนนะคะที่ได้ยินข้อความนี้ไปอะค่ะก็อาจจะเลือกที่จะหันหลังกับความคิดที่ไม่ได้ทำให้เรามีความสุขนะคะไปมุ่งไปข้างหน้านะคะที่จะ พบเจออะไรที่มันดีมากกว่าหรือว่ามีความสุขมากกว่าค่ะคุณอาจจะล้มเลิกนะคะความรักในอุดมคติที่คุณเคยคิดว่า มันจะต้องเกิดขึ้นหรือมันจะต้องมีอะค่ะมันก็เลยทำให้คุณนะคะได้เปิดใจหรือว่าได้เปิดโอกาสให้ใครดีๆได้เข้ามานะคะ ไพ่อยากบอกอะไรบ้างไหมคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกอะค่ะ ดูเหมือนว่า เขาอยากจะบอกว่าความรักที่ดีอะค่ะ มันต้องมีการปรับตัวเข้าหากันนะคะ แล้วก็เร็วๆนี้อะดูเหมือนว่าเราจะได้เลือก คนที่จะเข้ามาหรือว่าตัดสินใจเลือกว่าจะคบใครพูดคุยกับใครแบบนี้ค่ะ ดูเหมือนเราจะมีตัวเลือกเข้ามานะคะ ไพ่อยากบอกอะไรไหมคะ ไพ่จบสวยมากๆเลยนะคะ ดูเหมือนว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกอะค่ะ ก็คือว่าความรักที่มันเคยเจ็บปวดอะค่ะ มันจะจบลงไปแล้วนะคะ มันจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้ว มันจะไม่มีอีกแล้วอะค่ะ ดูเหมือนว่าเราจะได้พบเจอความรักที่ดี ความรักที่สามารถลงตัวกันได้นะคะ เพราะว่าคนที่เข้ามาค่ะ ดูเหมือนว่าจะเป็นคนที่คู่ควรนะคะ คนคนนี้อะค่ะ ถ้าเกิดว่าให้พูดถึงบุคลิกภายนอกอะค่ะ อาจจะเป็นเจ้าของกิจการหรือว่า เป็นตำแหน่งใหญ่ มีลูกน้อง เป็นหัวหน้าแบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ คือเขาดูเป็นคนที่มีวุฒิภาวะแล้ว แล้วก็พร้อมแล้วที่จะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่กับใครสักคนนะคะ แต่ดูเหมือนว่าความรักอะค่ะ มันไม่ได้เกิดขึ้นเร็วๆนี้นะคะ มันจะมีการสอดส่องกันก่อน มีการแบบสืบก่อนว่าแบบคนนี้เป็นยังไงอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วคุณถึงจะพอเขาชัวร์ว่า คุณเป็นคนที่เขาอยากจะเริ่มต้นด้วยค่ะ เขาถึงจะ action หรือว่าเข้ามานะคะ เหมือนกับว่าคนคนนี้เป็นคนที่ชอบวางแผนก่อนนะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับดวงความรักของชาวราศีมังกรที่ยังโสดอยู่อะค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะคะ ที่ความรักของคนมีคู่ค่ะ สำหรับดวงความรักของชาวราศีมังกรที่มีคู่นะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานในอดีตกันค่ะว่าที่ผ่านมาความรักของคุณพบเจออะไรกันมาบ้างนะคะ สำหรับความรักของคนมีคู่นะคะ ก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่ามีการตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ ที่นำไปสู่การ จะเรียกว่าตั้งกำแพงก็ได้นะคะ หรือว่าจะคัดเลือกเฉพาะสิ่งที่ ดีแล้วก็มีความสุขให้กับตัวเองอะค่ะ เหมือนกับว่าก่อนหน้านี้คุณรู้สึกว่าไม่ค่อยมีความสุขหรือว่าไม่ค่อยพอใจในสิ่งที่เป็นอยู่สักเท่าไหร่นะคะ อยากจะมีอนาคตที่ดี อยากจะมีอะไรที่ดีมากกว่านี้อะค่ะ ก็เลยนำไปสู่การตัดสินใจเหล่านี้ขึ้นมานะคะ ขอดูพลังงานในปัจจุบันกันบ้างค่ะว่าเป็นยังไง สำหรับพลังงานในปัจจุบันนะคะ ดูเหมือนว่าความรักค่อนข้างจะนิ่งนะคะ บางคนไม่ได้พูดคุยกันนะคะ แล้วก็ เหมือนมันไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กันสักเท่าไหร่อะค่ะ ขอดูใน 15 วันนี้กันบ้างนะคะ ว่าความรักจะเป็นไปในทิศทางไหนค่ะ ดูเหมือนว่าเร็วๆนี้นะคะ หรือว่าใน 15 วันนี้อะค่ะ คนรักของคุณนะคะจะ มุ่งหน้าหรือว่าแสดงความชัดเจนอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความรักนะคะ มันเป็นสิ่งที่เขาคิดมาแล้วไตร่ตรองมาแล้วอะค่ะ เขาอาจจะไม่ได้ใช้ความพยายามมากนักนะคะในการเข้าหาค่ะ แต่สิ่งที่เขาต้องการนะคะ คืออยากให้ความสัมพันธ์นี้อะค่ะ มันประสบความสำเร็จหรือว่ามันสามารถเดินหน้าไปด้วยกันได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันบ้างนะคะว่าใน 15 วันนี้คุณและคนรักของคุณนะคะ คิดแล้วก็รู้สึกยังไงต่อกันบ้างนะคะ มาเช็คพลังงานกันที่ชาวราศีมังกรกันก่อนเลยค่ะ สำหรับชาวราศีมังกรนะคะ มีเกณฑ์ที่จะตัดสินใจหรือว่าทำอะไรบางอย่างนะคะ ที่เหมือนกับว่า อะไรที่ทำให้คุณไม่มีความสุข คุณก็ไม่อยากจะทำ ไม่อยากจะอยู่แล้วอะไรแบบนี้ค่ะ คุณอยากจะเลือกความสุขของตัวเอง อยากจะทำอะไรให้ตัวเองมีความสุขนะคะ คุณไม่ชอบคนที่จิตใจโลเลหรือว่าทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะคะ สำหรับชาวราศีมังกรบางคนนะคะ อาจจะเลือกไปโฟกัสที่การงานการเงินแล้วก็ความสำเร็จของตัวเองมากกว่านะคะ เดี๋ยวมาดูฝั่งเขากันบ้างค่ะว่าคิดแล้วก็รู้สึกยังไงกับเรา สำหรับตัวเขานะคะ ก็มองว่าเราค่อนข้างจะนิ่งๆแข็งๆนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าเราเย็นชากับเขาก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะ ตัวเขาเองก็ เหมือนมีความรักแล้วก็หวังดีกับเรานะคะ แล้วก็บางคนน่ะเหมือนวางแผนอนาคตร่วมกันกับเราไว้ด้วยค่ะ เขารอการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างอยู่นะคะ หรือว่าเหมือนกำลังรอคอยอะไรบางอย่างอยู่อะค่ะ ให้เกิดขึ้นก่อนนะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรบ้างไหมคะ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ค่ะ ความสัมพันธ์นี้นะคะมันไม่ได้มีการพูดคุยกันนะคะหรือว่ามีประเด็นมีปัญหาอะไรก็ไม่ได้เคลียร์กันให้ชัดเจนนะคะมันก็เลยนำไปสู่การเบื่อหน่ายแล้วก็เหมือนอยากจะ หลีกหนีอยากจะเดินหนีไปอยู่คนเดียวหรือว่า เหมือนมันทนไม่ได้แล้วกับความรู้สึกแย่ๆอะไรแบบเนี้ยค่ะ ถ้าอยากจะบอกอะไรไหมคะ รู้สึกว่าไพ่อยากจะให้คุณน่ะค่ะอยู่กับตัวเองตกตะกอนกับตัวเองก่อนนะคะว่าเราต้องการอะไรหรือว่าชีวิตเรา ต้องการอะไรกันแน่อยากมีอะไรกันแน่แบบเนี้ยค่ะแล้วตอนนั้นน่ะค่ะเหมือนกับว่า พอคุณตกลงกับตัวเองได้หรือว่าตกตะกอนกับตัวเองได้นะคะว่าชีวิตคุณต้องการอะไรคุณจะเริ่มดึงดูดคนดีๆเข้ามาหรือว่าสิ่งดีๆเข้ามานะคะบางคนอาจจะเป็นความรักความรู้สึกดีๆหรือว่าการเงินดีๆด้วยเช่นกันค่ะมันจะทำให้คุณรู้สึกว่า เหมือนความรักมันเบ่งบานขึ้นมาในหัวใจอีกครั้งหนึ่งคุณเริ่มมีความรู้สึกว่ามีความสุขมากขึ้นอีกครั้งหนึ่งอะค่ะเหมือนได้รับโอกาสดีๆโอกาสใหม่ๆมาด้วยเช่นกันนะคะ ไพ่อยากจะบอกหรืออยากจะแนะนำอะไรเกี่ยวกับความรักใน15วันนี้ไหมคะ จริงๆแล้วตัวคุณเองอะค่ะเป็นคนที่รักตัวเองแล้วก็รักคนรอบข้างมากๆเลยนะคะแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าเรายังขาดไปอะค่ะก็คือ เหมือนการทำอะไรตามใจตัวเองการทำอะไรที่ตัวเองรักตัวเองชอบนะคะ บางคนอาจจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับการงานได้ด้วยเช่นกันค่ะ แต่ว่าตัวคุณเองอาจจะรู้สึกว่าเวลาทำงานแล้วคุณไม่ชอบที่จะทำงานกับคนเยอะๆนะคะเพราะคุณรู้สึกว่า มัน ชอบมีเหตุให้ทะเลาะกันหรือว่าขัดแย้งกันน่ะค่ะคุณอยากจะทำอะไรได้ด้วยตัวเองอยากจะทำอะไรคนเดียว แล้วก็คุณก็รู้สึกนะคะว่าถ้าทำอะไรคนเดียวเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วอย่างแน่นอนนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรบ้างไหมคะเกี่ยวกับความรักของคุณค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะก็คือว่าบางสิ่งบางอย่างอะค่ะมันก็ต้องใช้เวลานะคะ อยากจะให้คุณน่ะค่ะ เปิดใจให้มากกว่านี้นะคะเพราะว่าบางทีอะค่ะ สิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นข้อจำกัดหรือว่ามันขยับขยายอะไรไม่ได้มันอาจจะมาจากชุดความคิดที่เรารู้สึกว่า เราเอาความต้องการของตัวเองเป็นหลักหรือว่าเอาเป้าหมายของตัวเองเป็นหลักโดยที่ไม่ได้ยืดหยุ่นกับสถานการณ์ความเป็นจริงหรือว่าสถานการณ์ตรงหน้าเลยอะค่ะมันก็เลยทำให้เราอึดอัดซะเองนะคะ ก็เลยอยากจะให้เราอะค่ะเปิดใจมากกว่านี้หรือว่ายืดหยุ่นกับมันมากกว่านี้อะค่ะแล้วทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นมาเองนะคะอะไรที่รู้สึกว่ามันมองหาทางออกไม่เจอมันก็จะเริ่มกระจ่างใสขึ้นมาเริ่มจะมองหาทางออกเจออะค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับดวงความรักของคนมีคู่แล้วก็คนโสดใน 15 วันนี้นะคะก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้mimi the Tarot ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันค่ะสำหรับใครที่อยากจะติดตาม ดวงรายสัปดาห์นะคะก็สามารถติดตามได้ที่ Facebook หรือว่า IG ได้ด้วยค่ะ ก็ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวหรืออยากได้รับคำปรึกษานะคะก็สามารถทักมาได้ที่ LINE แอดค่ะตอนนี้เรามีบริการดูดวงแบบถามตอบโทรคุยให้คำปรึกษานะคะหรือว่าคลิปวิดีโอให้ไพ่เล่าเรื่องก็ได้ค่ะสำหรับวันนี้มิมี่ไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ